ตัวไว้แต่ตัวมันควนขาวสักคน
ค่อยๆหาตีนะครับ
พอแล้วพอแล้วมันควนขาว เราควนดำหลายสักหลาย
ว่ามันเป็นขวดอันนี้ผมอยากขวดกระบอกครับ
แต่จังหวะเดี๋ยว
มันดำๆอยู่ขวดกระบอกมัน
ให้มันออกควนขาวๆ
กระบอกมันว่าไปหรอกมันสีเสียหรอก
จะไปเสียไปน้ำมัน
มันคือน้ำมันตัวละ
โอ้น้ำมันโซล่า
เหลือหักตีไหม
โอ้หน่วยใหญ่อยู่ตัวนี้ไหม
นี่จะรู้สิ คิดอะไร
สองโหลเลย
ฮะ
สองโหล
12 โลนั่นสิ ไปเจ้าที่ไปเย็บไป58 โล
แม่คนคิดหนุน แต่ปีเนาะ
ตาปัง
ขับพวกไปปานประตูหมูว่ะ
ตาปังจังไป
มันแขนไปมันแงงไงพูด ไปกับไปบ่นั่นเนาะ
โอ้ย ไปได้ดิบแล้วผ่าได้ดิบแล้ว
ไปได้ดิป่าได้ดิบไหมงานเกษตรที่ราบสูงเกียรติ
ไป โอ้กันนักหากิโลจะผ่าตายแล้ว
ผม40 กว่าหน่วยผมเอาไปปล่อยสิ
หาที่แล้ว สีชุดก็ไปไปใจกับไป
วันนี้ตั้ง
กับคนที่มันนี่
โอ้ย
อยู่มุมนั้นมุมนี้จะมาถังสีมาใส่แบบโอ้ยผู้ดังติดเป็นตอว่ะ
มันคือตึงแล้วมันคือ บ่ได้พ่อขึ้น
มันไม่ให้ดำไม่ ไปเลยที่เราแต่มันไม่ให้เต็มมาไหน
บ่มันคือตึงแล้ว
เรื่องขึ้นมันขึ้นได้โพด
บ้านดูดเลย
ดูดโพด
ดู
ดูดโพด
ไป
แต่ว่ามันบ่ให้เต็มในก้นบ่ได้หนาอย่างนั้นเลย
การยศเล่าใส่ขวนขาวแล้ว
สี
มันบ่ล่ม
ใครเราลงมาแย่ไป
บางเรื่องมันไฟหดจุดคุณว่าเราพูด
ไปยังไง
นะ
แล้วได้ใส่ มันยังขานั้นละนั่น
หนักแล้วหนักแล้ว พอ พอแล้ว พอแล้ว
ตีความ ตีความตีความ
ตีกวางให้แน่ ตีกวางให้แน่โยม
ยังมันบ่ลงเนาะ
มันถึงโลกมันไข่โลกบอกไปแล้วมันจะสิเบาจะสิไป
พอมันลมบ่แห้งมันขึ้นซัดขึ้นเลย
เขาได้ใส่คนหลายด้วย
มันบ่ลมไปอยู่มานะ นกปากหาจะไปมันหยุ่มไปเด้อ
เดี๋ยวมันปีนเอาลมบอกมันจังไปไว้
บ้านปีน
อยู่
แล้วงบแล้ว
มันเอาขวดออกไปแล้วมันจังคล่องไปนี่ มันเอาขวดออก เหลือแต่ลมเขาไป